อร่อยเมนูหลากหลายนะร้านข้าวต้มที่คนท้องถิ่นเลือกกินร้านที่มีเมนูที่แปลกใหม่ร้านข้าวต้มสูตรอาหารจีนสูตรอาหารใต้บ้าหรือเปล่าแตกต่างกับทุกที่หน้าตาจะไม่เหมือนอันนี้แน่นอน
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเมนูหลากหลายราคาดีแกล้มก็ได้กับข้าวก็เด็ด
ครับ
สวัสดีสวัสดีจริงครับนี่คือร้านนี้พี่แนะนำผมปอนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่กลางเมืองศรีราชาเราตามหาร้านข้าวต้มแต่ว่าร้านข้าวต้มร้านไหนที่คนเมืองคนท้องถิ่นเขากินกันเวลาไปต่างที่คนท้องถิ่นเขากินร้านไหนกันนี่ฮะนี่คือร้านนี้เลยข้าวต้มคนแวะเจ้าของเนี่ยเขามีต้นตำรับอาหารใต้เสร็จแล้วเขามีต้นตำรับสูตรของข้าวต้มร้านเด็ดและเขาก็ได้เชฟมือทองเป็นร้านอาหารจีนเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นร้านข้าวต้มคนแวะจะกลายเป็นร้านข้าวต้มที่คนท้องถิ่นกินและมีเมนูระดับภัตตาคารเยอะมากครับวันนี้ไปชิมกันฮะ เราอยู่กับพี่กิตเจ้าของร้านสวัสดีครับสวัสดีพี่กิตด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องปอและทีมงานครับ
เอฟ ซี ร้านนี้อยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนครับ
มาทานบ้างนั่งตรงนู้นมั่งตรงนี้แปะอยู่รอบดึกๆสมัยก่อนทำงานเลิกดึกๆก็จะแวะมาทานที่นี่อยู่แล้วนะครับวันนี้โอ้โหดีใจมากมีโอกาสได้มานั่งคุยพี่กิต
ครับครับ ครับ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  ครับดีใจเช่นกันครับที่ได้ให้เกียรติกับร้านข้าวต้มคนแวะครับ
นะครับ ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่พี่กิตทำร้านข้าวต้มมากี่ปีแล้วครับ
ก่อนที่พี่จะมาอยู่ตรงนี้พี่เปิดร้านข้าวต้มอยู่ตรงผาแดงครับปีห้าสี่ครับ
ครับ อืม
นะครับเปิดปีห้าสี่แล้วก็กำลังเฟื่องฟูเลยครับเจอสะพานมาครับสะพาน
สะพานตัดหน้าร้านเลยข้ามร้านเลยอืม
หน้าร้านเลยครับข้ามเลยข้ามเลยครับดิ้นรนไปดิ้นรนมาอยู่หลายปีครับสามสี่ปีครับก็มีคนมาชวนไปเปิดเชียงใหม่ชวนไปเปิดกรุงเทพเพราะเขาเคยมาทานของเราแล้วชอบรสชาติเราลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นคนท้องที่อะไรอย่างนี้เนาะเราก็อยู่ที่เดิมนี่แหละแล้วก็ลองหาทำเลใหม่
อืม ครับ ครับ
ก็โชคดีว่ามาเจอตรงนี้เป็นชุมชนของตลาดศรีเจริญเป็นชุมชนไฟแดงเก่าเนาะแล้วก็อยู่ในตลาดมันก็โอเคเลยว่าตอบโจทย์เราแล้วก็เจอกับเจ้าของตึกที่ใจดีที่ย้ายมาตรงนี้นะครับปีหกหนึ่งครับแล้วก็จนถึงวันนี้ก็ตรงที่ใหม่นี่ก็เจ็ดปีแล้วครับครับ
อืม ครับ อืม จริงๆพี่กิตเป็นคนที่ไหนครับ
ผมเป็นคนละน้องครับ
ตอนนี้มีร้านแกงใต้
แกงใต้ก็คือเจ๊อยู่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น
ครับ
ส่วนข้าวต้มก็คือสี่โมงเย็นถึงตีสอง
อืม
นะครับปลายปีนี้ก็มีโปรเจกต์คือว่าเราจะเอาสองร้านเนี่ยมาควบรวมกันได้ไอเดียว่าอืมเราน่าจะเอามารวมกันดีกว่าเพราะว่าศรีราชาเนี่ยร้านอาหารกลางวันที่มันดีๆที่ว่าจะมานั่งพูดนั่งคุยนั่งกินสะอาดสะอาดมันไม่ค่อยมีครับ
มารวมกัน ครับ
แต่ของเราเป็นทางเลือกใหม่มีอาหารจีนอาหารไทยข้าวแกงปักษ์ใต้
อาหารใต้ ปรับโจทย์ให้ให้เข้ากับพฤติกรรมคนกิน
ใช่ครับใช่ครับ
ให้กับแล้วอย่างแล้วอย่างสูตรอาหารใต้เนี่ย
ครับ
เอามาจากไหนครับ
คือสมัยก่อนบ้านพี่เนี่ยขายข้าวแกงตั้งแต่เด็กๆที่ระนองเนี่ย
ครับ ครับ
แม่พี่ก็เป็นคนสอนอะไรยิ่งเฉพาะแกงฮังเลพม่าเนี่ยครับไม่มีที่ไหนทำครับอร่อยมากเป็นสูตรของที่ระนองเลยครับเราเราเริ่มเนี่ยเราเริ่มจากข้าวแกงใต้ใช่ไหมครับวันหนึ่งที่เราไปไปซื้อตึกเพื่อขายข้าวต้มเนี่ยเราก็เลยมาคิดว่าอีข้าวแกงใต้มันรายได้มันจะพอผ่อนตึกหรือเปล่านะอะไรเพราะข้าวแกงกำไรน้อยครับ
อืม ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะเรามีวิชา ข้าวต้มอยู่สมัยก่อนเราเคย
มีจากไหน
มีจากผักบุ้งลอยฟ้านะครับต้องกราบขอบพระคุณทั้งเฮียทั้งเจ๊เลยนะครับที่ร้านข้าวต้มเป็นยังไงเราก็ไปไปดูแอบพักลักจำมาเอาเติมนู่นเติมนี่หน่อยมาลองทำลองให้เจ๊ลองดูก็
ครับ
ออกมาเป็นสูตรของที่ร้านจนถึงทุกวันนี้ครับก็อัปเดตไปเรื่อยๆแล้วเราก็โชคดีที่ได้เชฟทองของแท้มานะครับเชฟทองของแท้เป็นคนที่ทำกับข้าวสม่ำเสมอรสชาติคงเดิมมากนะครับ
เห็นเขาบอกว่าเขาเป็นฝีมือแบบระดับจีนภัตตาคารเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาเคยทำร้านอาหารจีนกับพี่ชายเขาครับแต่ด้วยสุขภาพพี่ชายเขาก็เลยเลิกร้านไปแล้วก็ วันหนึ่งเขาก็ฟ้าก็ส่งมาให้เจอกับผมครับ
ผมผมลิขิตนะผมผมผมคิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีสูตรอาหารใต้ร้านข้าวต้ม
ใช่ร้านข้าวต้ม
แล้วก็มีสูตรอาหารจีน
จีนใช่ครับร้านพี่ไม่ไม่เหมือนร้านข้าวต้มทั่วไปนะไม่ใช่เข้าไปมีผักบุ้งยำปลาสลิดอะไร
อ่า
มันเยอะกับข้าวมันเยอะบอกร้านผมอะ
นี่คือร้านข้าวต้มที่คนท้องถิ่นเลือกกินคือเมนูหลากหลายราคาดีอะไรอย่างเงี้ยมี
ครับ ครับสมเหตุสมผลครับครับ
มาตรฐานการทำคือบางบางร้านก็คือ
ความสะอาดอะไรของเราเนี่ยเราดูแลอย่างดีครับ
ตอนนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
ครับปิดตีสองนะครับ
ครับ
ปิดตีสอง
ผ่านไปผ่านมาหรืออยากจะชิมข้าวต้มที่เป็นร้านที่คนท้องถิ่นเลือกกินกันนะครับ
เป็นแยกชุมชนไฟแดงเก่าครับ
อ่าชุมชนไฟแดงเก่านะครับก็สามแยกตลาดศรีเจริญลงมาปุ๊บหาที่จอดด้านข้างแล้วก็จะเจอร้านข้าวต้มคนแวะเลย
ใช่ครับตลาดสิง ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ มาแล้วครับเรียบร้อยฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเมนูวันนี้ที่เป็นเมนูที่พี่กิตเขาแนะนำมานะครับข้าวร้านข้าวต้มทั่วไปที่นี่อร่อยและมีอยู่แล้วนะนี่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมพยายามคัดเมนูที่ค่อนข้างแบบพิเศษขึ้นมาอย่างเมนูนี้คุณจะหากินที่ไหนครับเป็นปูนิ่มทอดราดสตอผัดเผ็ดบ้าหรือเปล่าไม่มีที่ไหนมีนะครับที่นี่ผัดมาได้แบบมีกลิ่นอายของปูนิ่มอาหารทะเลใช่ไหมแล้วก็ผัดสตอมาแบบเครื่องแกงใต้แบบเข้มข้นเข้มข้นนะครับราดลงไปบนปูนิ่มแบบนี้เลยน่ากินมากนะครับและอันนี้ก็เป็นผัดเรือโป๊ะนี่เขาใช้ทอดของทะเลมาแบบนี้เลยครับผัดมาแบบแห้งๆรู้เลยว่าแกล้มก็ได้กับข้าวก็เด็ดนะครับอ่ะหมูสับผัดหนำเลียบซึ่งบอกว่าอันนี้เสิร์ฟคู่มากับพริกหอมนะครับเป็นเป็นการเสิร์ฟหมูสับผัดหนำเลียบที่ที่มีแบบกันเลี่ยนอ่ะชอบรสจัดรสเผ็ดหน่อยมีพริกมีหอมเพิ่มเข้าหน่อยที่นี่ก็จะซอยแบบสดๆมาให้แบบนี้เลยนะครับและอีกหนึ่งเมนูตรงนี้เป็นไก่แช่เหล้านะครับซึ่งก็เป็นไก่แช่เหล้าครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นแมงกระพรุนน้ำมันงาอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็มีผักมาให้แบบนี้นะครับโอ้น้ำจิ้มน่ากินมากอันนี้เลยสูตรเด็ดเคล็ดลับฮังเลพม่าใครเคยกินที่ไหนคอมเมนต์มาบอกต้นตำรับจากเมืองระนองไม่เหมือนทางเหนือนะครับอันนี้เป็นกระเพราเป็ดกรอบเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่าที่นี่ใช้เป็นการฉีกให้ให้เนื้อมันกระจายออกจากกันเสร็จแล้วเอาไปทอดให้มันกรอบครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นฝอยๆกรอบๆแบบนี้เลยฮะมากับกระเพรากรอบอย่างนี้โอ้โหสุดยอดนะครับปลาหมึกผัดไข่เค็มมีวิธีกรรมวิธีการทำที่แตกต่างกับทุกที่ไม่ว่าคุณจะทานที่ไหนในชลบุรีหรือศรีราชามาหน้าตาจะไม่เหมือนอันนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้สดร้อนๆคล่องคอก็ต้องต้มยำหัวปลาเก๋าน้ำใสเขาเรียกว่าตัวนี้เป็น Request จากสายดื่มทั้งหมดต้องบอกว่าต้องมีไอ้หม้อเนี้ยติดไว้รับประกันว่าคล่องคอเดี๋ยวเริ่มที่ตัวปูนิ่มก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับอาจจะเป็นประสบการณ์การกินแบบใหม่ของเราเพราะปกติกินปูนิ่มก็อะไรทอดกระเทียมผัดพริกไทยดำใช่ป่ะรอบนี้เจอผัดสตอเข้าไปครับ ผัดพริกสตอแบบนี้ คนไหน love สตอนะครับ นัวมากทุกคนเผ็ดหอมเข้มข้นกรอบสตอแล้วก็บนปูนิ่มที่มันฟูๆโอ้โหดีดีมากอันนี้ดีมากอันนี้ติดดาวได้เลยครับผัดเรือโป๊ะที่เอาทุกอย่างในทะเลไปทอดให้กรอบแล้วขึ้นมาผัดให้มันเผ็ดหอมตัวใหญ่มากเนื้อปลา กุ้ง หมึกน่าจะมีหอยด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม มีทุกอย่างนะครับในของทะเลแล้วเราก็เอาเครื่องแบบนี้ครับอ๋อ ขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดใครเปิดมาดูตอนสี่ทุ่มขอโทษนะครับ ขอโทษจริงๆครับ เป็นผัดเผ็ดที่ที่ตัดรสมาด้วยด้วยผงกะหรี่นิดๆทำให้มิติการกินมันแปลกเลยครับมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ผัดเผ็ดทั่วไปมันเป็นผัดที่มันมีกลิ่นแบบกลิ่นผงกะหรี่แต่กลายเป็นสดชื่นนะอร่อยเลยคนขาดูเมนูนี้ผมมาเลือกไม่ค่อยได้อะว่าไก่หรือแมงกะพรุนดี มันน่ากินทั้งคู่เลยครับอ๋อ ชอบรสจัดเบิ้ลไปสองช้อน ไก่แช่เหล้าหนังต้องหนึบๆหน่อยเนื้อต้องฉ่ำๆหน่อยนะครับ ไก่หวานฉ่ำนะน้ำจิ้มนี่สุดยอดนะบอกเลย น้ำจิ้มนี่สุดยอดแล้วเขามีแมงกะพรุนด้วยครับแบบนี้ทุกคนสั่งเสิร์ฟเดียวได้สองอย่างเลย ได้สองอย่างเลยครับ อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สำหรับเมนูนี้นะไก่นุ่มชุ่มฉ่ำแมงกะพรุนกรอบเด้งเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเข้มข้นมากๆแบบนี้นะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานแบบครบรสเลยนะฮะเมนูนี้ต้องสั่งนะอันนี้ดีมากนะครับไก่แช่เหล้า อีกหนึ่งเมนูเขาบอกว่าถ้าเป็นหมูสับผัดหนำเลียบทั่วๆไปเขาก็จะเสิร์ฟมาแค่นี้ครับใช่ไหมเวลาคุณไปเจอร้านอื่นก็จะมีแค่นี้แต่ที่นี่เขาจะมีพริกหอมมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ละเลงลงไปเลย สดชื่นของพริกหอมนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะทานกันหรือเปล่าผมขออนุญาตตักชิมนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะ หมูสับผัดน้ำเลียบครับที่มีพริกหอมอยู่ด้วย
ทานเล่นได้เลยครับไม่มีเค็ม
อืม ที่นี่เขาไม่ทำเค็มมากนะครับทานเล่นเป็นกับแกล้มได้ แต่ตัวส่วนตัวผมเองอะผมจะชอบข้าวต้มข้าวกับหมูสับผัดน้ำเลียบอืม หอมใบเตย นั่งคุยกับพี่กิตแล้วรู้สึกว่าอยากลองมากๆคือฮังเลพม่าทุกคนพี่กิตบอกว่าเวลาเคี่ยวเนี่ยเคี่ยวใช้เวลาถึงชั่วโมงครึ่งนะครับแต่เวลาเข้าปากนี่ผมว่าสามวิหายสะท้อนแสงไปเลยจ้ะไปครับ มันมันมันเมลมันหายไปเลยครับไม่ต้องออกแรง ฟันเลยครับสบายมาก ตัวพริกแกงเนี่ยเขาก็ต้องสั่งตรงจากระนองมาสูตรพม่ามาเลยครับแล้วก็อันนี้ก็ผมรู้สึกว่าหอมมากแล้วแล้วก็นุ่มมากนะการตุ๋นการการเคี่ยวให้มันแบบนุ่มได้ขนาดนี้นะครับอร่อยมากเลยเนี่ยเห็นเห็นชามเท่านี้ผมว่ากินข้าวได้เป็นหลายถ้วยนะเข้มข้นมากนะครับอร่อยอ่ะต่อไปครับเป็นเมนูปลาหมึก ผัดไข่เค็มโอ้โห ทุกคนเห็นอะไรที่แตกต่างไหมครับ ที่นี่เอาปลาหมึกไปทอดให้มันเซ็ตตัวให้มันแห้งก่อนแล้วการทอดอ่ะมันทำให้มันแห้งขึ้นมันเซ็ตตัวมากขึ้นกรอบมากขึ้นแล้วก็ตัวเวลาทอดอ่ะมันจะเกาะเคลือบทั้งอันแบบนี้เลยครับสูตรเด็ดจริง ลองฮะ ผิวเคลือบเขาทั้งหมดนะเป็นไข่เค็มหมดเลยอ่ะอร่อยนะนี่อร่อย อ่ะต่อไปเป็น กะเพราเป็ดกรอบอันนี้ผมว่าไปโซนกับแก้มจะง่ายนะอันเนี้ย มันดูเป็นเป็ดแบบฝอยๆกับกรอบแล้วดูมันมีพริกมีกะเพราอะไรเงี้ย มันดูมันดูไปโซนกับดูโซนกับแก้มมันจะแลจะดีนะเนี่ย อืมกรอบเคี้ยวง่ายนะไม่แบบไม่ต้องมีเนื้อมาให้รู้สึกว่าเคี้ยวยากๆมันกรอบๆฟูๆนะหอมพะโล้นิดๆหอมกะเพราหน่อยๆอันนี้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากกินกะเพราเป็ดกรอบแล้วแบบไม่อยากได้เนื้อที่มันเป็นก้อนๆหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งทางเลือกที่โอเคต้มยำหัวปลาเก๋าครับหัวปลาเก๋าจะมีจะมีเสน่ห์ในการทำต้มยำมากเพราะว่าเนื้อมันจะเด้งๆหนุบๆนะครับอ่าชิมน้ำก่อนเลยครับ ต้มยำน้ำใส เวลาเราสั่งหัวปลาเก๋านะครับแล้วเราแคะเนื้อปุ๊บเนี่ยมันออกเป็นก้อนๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็กินกับต้มยำ ผมใช้คำว่าครบรสแล้วกันนะ มันกลมกล่อมพอดีครับมันไม่ได้เปรี้ยวเกินเผ็ดเกินหรือว่าหวานเกินอะไรเงี้ย มันมีความกลมกล่อม มันมีความสดของเนื้อปลาเก๋าและน้ำจะดูมีความเป็นเจลลี่เจลลี่นิดๆนะครับนี่แนะนำสั่งแบบหม้อไฟอย่างนี้แหละอร่อยบอกราคาไว้ด้วยสำหรับคนที่อยากตามมากินร้านนี้พี่แนะนำร้านข้าวต้มคนแวะนะครับปูนิ่มทอดกรอบราดด้วยสตอผัดเผ็ดแบบนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทผมคิดว่าราคานี้โอเคเลยนะเพราะว่าปูนิ่มทอดปกติก็ประมาณสามร้อยแล้วนะครับสตออีกก็แพงอันนี้อร่อยมากนะติดดาวครับผัดเรือโป๊ะทุ่มๆแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนำเลี้ยผัดหมูสับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไก่แช่เหล้าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ แกงฮังเลพม่าหนึ่งร้อยสี่สิบบาทอันนี้ติดดาวเหมือนกันครับต้องโดนนะฮะกระเพราเป็ดกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เป็ดเยอะมากนะครับแล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มหนึ่งร้อยหกสิบบาทต้มยำปลาเก๋าน้ำใสหม้อไฟหม้อนี้สามร้อยห้าสิบครับข้าวสวยสิบบาทข้าวต้มห้าบาทร้านข้าวต้มที่คนท้องถิ่นเลือกกินร้านที่มีเมนูที่แปลกใหม่ ที่อร่อยกว่าทั่วๆไปที่คุณจะเคยเจอบนร้านข้าวต้มอ่ะนะครับข้าวต้มคนแวะคือหนึ่งหมุดที่ผมอยากให้ทุกคนปักพิกัดเอาไว้นะครับอร่อยคุณภาพดีแล้วก็มีเมนูหลากหลายนะครับเปิดตั้งแต่ประมาณสี่โมงนะประมาณถึงประมาณตีสองแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและใครที่มีร้าน local ท้องถิ่นหรือร้านลับๆร้านอร่อยแนะนำฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับร้านนี้พี่แนะนำไปก่อนครับ
แล้ววันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Luna Watch นาฬิกาดีไซน์เก๋ไก๋ที่สวมได้ทุกวันไม่ว่าจะวันทำงาน วันพักผ่อน หรือวันพิเศษ เพราะทุกวันคือเวลาที่มีค่า และ Luna Watch พร้อมอยู่เคียงข้างคุณทุกช่วงเวลา สนใจนาฬิกาสามารถสั่งซื้อได้ที่ TikTok v i o l e Official.